ครับวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับรายการทีวีคุงนะครับ
แค่นี้แหละจะเล่นเกม
มาโทษทีนะครับที่หายไปนานนะ ก็ทีแล้วก็จะหายไปนานนะครับ เพราะว่าผมไปชลบุรีมานะครับแม่ผมไม่ให้เล่นไง แม่ผมไม่ให้เล่นนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะ ไม่ได้ลง
เสียง
นะครับผมไม่ได้ค่อยลงคลิปนะเดี๋ยวเราเพิ่งเข้านะครับจะเพิ่งเข้า แป๊บนะ
มันเข้ายังไงวะเฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปตั้งชื่อก่อนแป๊บ ตั้งชื่อตัวเองก่อนนะ
เรื่องคุงบีบี
ตั้ง
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละเขาจะเล่นเกม
เฮ้ยเล่นได้แล้วเล่นแล้ว
แค่นี้แหละเขาจะเล่นเกม เค
เฮ้ยพิมพ์มาแล้ววะ
สามศูนย์สามแม่งเลย ชื่อผมสามศูนย์สามครับ
พิมพ์ยังไงอ่ะพิมพ์ชื่อ
แล้วก็เข้าเซิร์ฟ
จะเล่นเกม
อ๋อพิมพ์ชื่อ ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ใช่
พายัง ภาคอะไรเหรอ
บอกไทย
ภาคอะไรเหรอ
ก็ภาคหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์จุดสี่หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ไง
อ๋อ
เฮ้ยไม่รู้จะใส่หัวอะไรดีเฮ้ย
จะเข้าไปแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บ เข้าเลย
ไม่มีเซิร์ฟเวอร์มีแล้ว
เฮ้ยทำไมมันพิมพ์ชื่อไม่ได้วะ
ห้ามเอาภาษาไทยไง
อ๋อ
เออโอ้ย ซอมบี้เฮีย
อืม นี่ไง
เฮียเฮีย
เออ อะไร
อะไรอ่ะไม่มีคำอ่านเลยดูแกดูสิ มีคำอ่านไหมอ่ะ
อะไร
ดูของแกมีคำอ่านไหม
อ่านอะไร
นี่เนี่ย
ไม่มีไม่รู้ยังไม่ได้เข้า
ทำไมไม่เข้า
ยังไม่ได้เข้าพิมพ์ชื่อ
สวัสดีเอวิตี้
พิมพ์ชื่อตรงไหนอะเพื่อน โอ้ยพิมพ์ไม่น้อย นี่ชื่อของเราแบบนี้นะ
เออ
เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อย
เราจะตายแล้ว
ชิด้วย
ขอออกไปก่อน ขอออกเข้าใหม่นะ
เออ
เพราะว่ามันไม่มีชื่อเล่น
เดนเลยกู ไหนมึงเหรอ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 
มืดหมดเลยเฮ้ยมีตัวอ่านด้วยมีตัวอ่านด้วย มีตัวอ่านแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเลย อ่านเลยดิ อุ้ย creeper เปิดกล่องได้
อะไร
ได้
ไม่ใช่ creeper นะเฮ้ย
เอาหัวไปด้วย เดี๋ยว ต้องใส่ ขาทอง ไหนกล่องนี้ดูสิ นี่มีกระดำเหรอ อืมอืม
ไม่เหลืออะไรให้เราเลยเหรอ
ก็รู้จักเตรียมของบ้างสิ
เราไป creeper ไง เออคือเรามีที่อ่านเป็นภาษาอังกฤษ
อ่านไม่รู้เรื่องละ
ใช่ไอ้ที่มันฟรีชิเดี๋ยวมันได้ชิเลยแล้วฟรีแล้วก็ละ
เฮ้ยน้ำยามีน้ำยาอะไรบ้าง อันนี้น้ำยาอะไรอะเพื่อน เฮ้ยน้ำยาตาทิพย์อันไหน
อืม ไม่ใช่น้ำยาตาทิพย์แต่น้ำยาล่องหนหมดเลย
อ้าวเหรอ งั้นเก็บมาเลย
อ้าว ไม่ใช่น้ำยาล่องหน
น้ำยาอะไร
น้ำยาวิ่ง อืม
อ๋อดีเลยเก็บมาเยอะๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยกูมาอยู่ไหนแล้ว
เคลียร์สัตว์กล่องมีแค่นี้
อ้า
เกิดอะไรขึ้น
อะไรวะอะไรมันบอมอยู่เนี่ย
โอ้ไม้ไม้ไม้ มีไม้
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแป๊บ
มีไม้ มีไม้ด้วย
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเข้ามานี่เลยมานี่เลย
เออไปไหนอะไม่เห็นเพื่อนเยอะ หายไปนู่น
เออ คุณไปดูก่อน
แกเสกที่นอนสิ
ไม่มัน มาให้โกงไง
มันมืดนะ
เหรอเออใช่มันมืด
ไอ้กระตูบ
เฮ้ยตัวใครวะไอ้แชมป์อะ
ใครตัวแชมป์
ใครตัวแชมป์
ฉัน
ใครตัวแชมป์
โอ้ย
พี่ปั๊บ
เออ
เฮ้ย มันมีทางให้เราด้วยเหรอ
มันมืดมากเลยอะรู้สึกว่ามืดมาก
ไปตรงนู้นดีกว่าตรงแจ้งแก้งหนู
เอ้ยหาเพื่อนไม่เจอ
แกมาตรงนี้สิตรงแจ้งแก้ง
สว่างมาก
ใช่ตรงสว่างอ่ะ
ไม่ใช่ตรงแกล้งๆอะ มีประตูด้วยมีประตูด้วย
อะไรวะเฮ้ย
มีประตูด้วยว้าใครวางประตูเนี่ย
เดี๋ยว
ประตูหนึ่งประตู มืดมากฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเนื้อเน่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามากินทำไมไม่ได้
ทางออกอยู่ไหนไอ้ซ่าโอ้โหกูเจอ skeleton
เฮ้ยสัตว์ทำไมเป็นด่านอย่างนี้มาเพื่อน
ไม่มีใครเห็นฉันหรอก
ฉันมาในที่ที่อะไร
เห็นเราไหมเนี่ยไม่เห็นหรอก <laughs> เป็นเงินงูแล้วโอ้ skeleton ตัว
ไม่เห็นเพื่อน
ฉันต้องลงมาเล่นข้างล่างเพราะว่ามันค่อยจะเห็น
นั้นแหลกแหลก อ่ะ
ได้ขึ้นนี่ไงฉันเห็นแกแล้ว
ไม่โดนฉันอยู่ข้างหลัง
เออ skeleton อีกแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
โอ้ยช่วยพลังหน่อยสิ
นี่ต้องเจอลูกดอกหน่อย
นี่มันคือเซิร์ฟเวอร์อะไรอ่ะฮะช่วยถามทีนี่มันคือ
ดูหลังเว้ย
ไอ ลิมิตี้อันนี้มันคือเซิร์ฟเวอร์อะไร
เดี๋ยวก่อนแป๊บเล่นเซิร์ฟใหม่เล่นเซิร์ฟใหม่
เอาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ซะมันเป็นเซิร์ฟอะไรไม่รู้เนาะ
เออ ใช่
งงวังเนาะ
เอาเพิ่มปิดไว้ก่อน
เซิร์ฟอะไรดีวะ
ปิดไว้ก่อนเอาเสื้อไหมเอาอันใหม่ปิดไว้ก่อน
เอาเซิร์ฟใหม่อะ
มันต้องปิดก็ได้ไง
อ๋อ
เลือกเป็นเอาชีวิตรอดแม่งเลยแล้วกันเนาะ
มิตี้ สามศูนย์สามไอ้เหี้ย
โอ้ระวังแก้ว
อืมมาแล้วโอ้โห
ปืนเป็นยังออกคลิปกัน
ด่านวะ
ดีดีดีสิ
นี่มันด่านอะไรวะเนี่ยกูไม่รู้เลยมันกดเลย
ถ้าเป็นด่านกูชอบเล่นนะ
ว่า
บุยสุดยอด
กูแหลกชิบหาย
แกมาเล่นนี่สิ
โอ้
เฮ้ยเหลือไว้ให้เราด้วย
เหลือไว้ให้เราด้วย
ดูดิอู้ชุดเกราะเยอะมากเลยอะชุดเกราะเต็มเลย
เฮ้ย ไม่จำกัดเฮ้ย
ไม่จำกัดหรอ
เฮ้ย
โอ้กูแหลกชิบหายเลย
กูก็แหลก
ก็แหลกเหมือนกันแหละ
โอ้โอ้โอ้
แหลกเหมือนกันหมดนั่นแหละกูยังแหลกเลยไอ้บ้า
แหลกชิบหายเลย ไม่จำกัด
ใช่ไม่ใช่เราเอาแล้วมันจะเพิ่มมาใหม่ไง
โอ้
โคตรดีเลยเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
แล้วมันเก็บได้ไหม
เฮ้ยดาบ
อุ้ยฉันไม่ต้องการเค้ก
ไม่เอาเค้กกูไม่เอาเค้ก
กางเก ง เอ๊ะเก็บชุดเกราะยังไงวะเก็บไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยมันเพิ่มทีมันเพิ่มเรื่อยๆเลยไงไอ้เนื้อเนี่ยเนี่ยไอ้เนื้อหมาเพิ่มเรื่อยๆเลย
กูลงมาสินี่สิกูเห็นเด้งดึงด้วย
รู้สึกว่ากูเหยียบอะไรวะโอ้แหลกจิ้มหายเลย
ลงมานี่
เราก็จะหายแหลกแล้วตอนเนี้ย
มันจะเลิกแหลกลงมานี่กูเลิกแหลกแล้วนะ
ไหน
โอ้แหลกชิบหายเลย
เราเลิกแหลกแล้วเลิกแหลกแล้วเลิกแหลกแล้ว
ส่วนของเราแหลกหมุนไปทางไหนก็ไม่ได้
หมุนยากใช่ปะ
ยากมาก
โอ้โอ้โอ
เครื่องเล็กนะ
มันเป็นสังเวียนเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ยสนาม พี วี พี
ใช
เฮ้ยมันมี
่
มันมีอาหารด้วยอ่ะ
สนาม พี วี พี ว่ะ
ใช่
สัตว์เอ้ย แล้วเราต้อง
จะด่าสัตว์ทำไมวะ
เราต้องไปยังไงวะ เครียด รีลงมาข้างล่างดู
ดูสิกูบินได้
อ้าว
ดูสิกูบินได้
เฮ้ยพื้นล่องหน พื้นล่องหน
กูบินได้เว้ย
พื้นล่องหนเลยบ้า
กาวีบินได้เว้ย กูบินได
ทำมาแล้ว
้
พื้นล่องหนว่ะ
นี่เราต้องไปฆ่ากันใช่ไหมเนี่ย อูไม่อยาก
ใช่อ่ะเอ้ย
ไม่อยากฆ่าเพื่อนเลย
ไม่รู้เลย
แล้วมึงไปยังไงอะ
เออ
ไอ้สามศูนย์สาม
ตายแล้ว
โอ้
ไปทางไหนอะ
ตายไม่บอกกันเลย ทางที่ว่ามันมีเล่นหลึง
เดี๋ยวก่อให้หมดก่อนเดี๋ยวตามมานะ ค่อยตามมา
เฮ้ย ไปทางไหน
เดี๋ยว
เฮ้ย กูมีปีกด้วยว่ะ ใช่ไหม
อูกูแหลกชิบหายเลย
อื ม
เฮ้ย มัน มัน โอ้เคลื่อนไหวยากมาก
เหมือนแบบว่า
What the What the heck
ว่าตาแหก
เรามานี่มานี่มานี่ตามมา
อุ้ยใครตาย
มานี่มานี่
อุ้ยแหลก อุ้ยแหลกมาก
ไป
มาลงมานี่
ไม่ควรเล่นเลยนะเนี่ย
ลงอยู่เว้ย
มากเลย ว่าตาแหกเลย
กูแหลกว่ะ
ตอนนี้
แหลกที่ชอบเลย
กูกำลังไปแล้วโอ้โหไม่มันเหมือนแมป
ตอนนี้กูไม่มีไฟกูเลยแหลก เฮ้ย เริ่ม เริ่มไม่แหลกแล้ว ไม่แหลกแล้ว
ของกูไม่แหลกแล้ว
ดูนี่
กูไม่แหลกแล้ว
ไปนี่ฮีโร่ในตำนาน
ฮีโร่ในตำนานกำลังมา
เฮ้ยบินได้ว่ะ
ไม่เป็นไร
ของกูเลิกแหลกแล้วนะ
มาเลยมาเลยไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวรอให้รอให้มาครบก่อนค่อย พี วี พี ได้ แล้วเลือกเลือกตำแหน่งที่ตัวเองจะอยู่เลยเลือกตำแหน่งที่ตัวเองจะอยู่
ของ ของกูเลิกแหลกแล้ว
เลือกตำแหน่งที่ตัวเองจะอยู่ไงนี่
ต้อง ต้องเอาของของกูเลิกแหลกแล้วนะเว้ย
นี่ตำแหน่งของฉันนะนี่ตำแหน่งของกู
โอ้ยกูฟังกูก่อนสิ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
กูเลิกแหลกแล้ว
มีอาหารไหม
กูมี กูมีไม่เยอะ
เออ
กูเดี๋ยวกูวางเค้ก
แล้ว เอาดาบมาเยอะขนาดนี้เลยหรือ
กูเตรียมไว้เว้ย
มาเร็วเร็ว
อ่ะ กูวางเค้กให้กินแล้วมึงกินเลยตามสบายของมึง
อู น
กูไม่ว่าเฮ้ยถ้าเดินไปตรงนี้ตกไหม
เดี๋ยวแป๊บ
นี่เดินไปตรงนี้ตกไหม
ไหน
ตรงนี้เดินตกไหม
อูน
ตก
กูเอาตำแหน่งตัวเองแล้วนะ
เหม็น
นี่ไง
ไหน
กูตกเหรอ
กูเลือกตำแหน่งก่อน
โอ้กูเลือกตำแหน่งนี้โว้ย
นี่
เอามึงมาแย่งกูทำไมอ่ะ
เราอย่าแยกตำแหน่งกันด
กูเลือกตำแหน่งนี้โอ้ยเดี๋ยวกูไป
ิ
กูมาก่อน
เดี๋ยวกูไปตำแหน่งอื่นก็ได้กู
มา
กูกลัวตก
ถ้านับสิบถอยหลังเริ่ม
ใจกูสั่นตลอดเลย
ถ้า ถ้านับสิบถอยหลังเริ่มฆ่ากันเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกูยังไปตำแหน่งตัวเองยังไม่ได้เลย แล้วมึงจะให้กูไปตำแหน่งไหนวะ
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูตาย เอ้ยไอ้บ้า
แล้วมึง
มันนี่
มึงตายเพราะเหตุใดวะ
ตรงนั้นเลย
เฮ้ย กูไม่รู้เลยเฉยๆก็ตกใจ
เต็มหัว
กูจะมาใกล้ๆมึงนะ
เอากางเกงมาเนี่ย
อืม
สวัสดี
กูวางเค้กให้ไอ้นั่นกินมันไม่กินว่ะ
อาหารกูยังไม่ลดเลย
เออใช่
แป๊บเอาอาหารก่อน
บี
เอาไก่มาเผื่อกูด้วย
มึงมีอาหารไหมถามหน่อย มึงก็มีอยู่บักเยอะโคตรเยอะเลย
โถดูลูกไฟสิ ดูเกตมันปล่อยลูกไฟ
มา เออ มันไม่ได้เป็นของจริงหรอกนะ
รู้อยู่ ลูกไฟมันเหมือนของจริงเลยนะ
เออ
ยังไงอะ
ดูมองไปด้านบน โอ้ยกูตาย
เออ
อ้าว มึงจะได้ทีจะให้กูโลขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันมีสีแดงๆอ่ะ
ไหน
ขึ้นไปเหรอ เอ๊ะนั่นไงนั่นไงเอออันนี้ รู้สึกว่ามันมีใครอยู่ในถ้ำนะ เฮ้ยถ้าขึ้นไปตรงนู้นอ่ะมันจะเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวอยากขึ้นไปบนนู้นจังเลยอ่ะ
นะครับเดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนะครับ
ปิดก่อน